ความทรงจำทุกอย่างกลับคืนมาแล้วครับผม เสียงหล่อเลย <coughs> โอ้ยทุกอย่างมันกลับเข้ามาแล้วมันวิ่งแล่นในหัวฉันเลยล่ะฉันลืมไปได้ยังไงกันนะ เกี่ยวกับ Jibanyan เกี่ยวกับนายวิสเปอร์แล้วก็เกี่ยวกับ Yo-Kai Watch เฮ้ย Enchant เฮ้ย อะไรกันเนี่ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นกัน วิสเปอร์ความทรงจำของนายก็กลับคืนมาด้วยสินะฮ่านายจำฉันได้ฉันจำนายได้เราจำกันได้ เดี๋ยวก่อนนะ Jibanyan ไปไหนล่ะ นั่นน่ะสิเราไปหาเจ้า Jibanyan กันก่อนเถอะ Jibanyan ชื่ออะไรดีวะตกลงผมจะเรียกมันว่าอะไรดี Jibanyan แล้วกัน Jibanyan นะฮะเจ้า Jibanyan ไปอยู่ไหนนะ บางทีมันอาจจะอยู่หน้าร้านขายปลา <laughs> เหมือนที่เราเจอกันครั้งก่อนยังไงล่ะ เฮ้ยงั้นเราไปหาเขาที่นั่นกันเถอะ แหมทุกอย่างกลับมาดู happy อีกครั้งนะฮะไปหาเจ้า Jibanyan กันเถอะ ที่ร้านขายปลานะฮะเราอาจจะผ่านร้านอันนี้อีกครั้งหนึ่งร้านขาย โดนัทอีกครั้งหนึ่ง <laughs> โอเค ร้านขายปลาใช่ไหมล่ะเดินตรงลงมาเลยฮะ เลี้ยว นิดหนึ่งโอ๊ยสะอึกโทษที ตรงมาอีกตรงมาอีกข้ามถนนก่อนก็ได้เป็นคนดีนะฮะ ตรงไปเรื่อยๆเลย Hi welcome Jibanyan อยู่ไหนกัน บางทีลองใช้เจ้า Yokai Lens ดูสิสแกนดูว่าเจ้า Jibanyan อยู่ไหนนี่คือวิธีการใช้เฮ้ย วิสเปอร์ความทรงจำเรากลับมาแล้วเรารู้วิธีการใช้แล้วไม่ต้องมาสอนเลย อันนี้ไป Yokai Spot นะฮะ โอเค เอ๊ะเจ้า Jibanyan อยู่กลางถนนแน่เลยครั้งก่อน มันก็อยู่กลางถนนใช่ไหม ไม่ใช่เอ้ยมันอยู่ตรงนี้เว้ย แมวไอ้เจ้าแมวปลอม เฮ้ยเจ้าแมวบอกกันเราทีนี่อยู่ตรงนี้เว้ยตรงนี้ตรงนี้นั่นไงเจ้า Jibanyan ในที่สุดเราก็เจอกันแล้ว <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า <coughs> เจอ Jibanyan แล้ว ตึงตึงโป๊ะ เงี้ยเงี้ยเงี้ย Jibanyan นายได้ยินฉันหรือเปล่า รถคือศัตรูของฉัน ดูเหมือนว่าตอนนี้เจ้า Jibanyan นะกำลังโฟกัส กับเรื่องรถมากเลยนะไม่สามารถได้ยินเธอหรอกนะเอาละมันมาแล้ว อย่าบอกนะว่า cutscene เดิม นั่นไง <laughs> เหมือนเดิมเลย
Coming right now.
มาหาฉันเดี๋ยวนี้เลย
Take this, you
จงรับนี่ไป
Paws of
หมัดแห่ง fury ไฟเอากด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  เอา เราอุตส่าห์กด A รัวๆให้แล้วนะ <laughs> อุตส่าห์กด A รัวๆให้แล้วนะตอนแรกเหมือนจะชนะแล้วนะ <laughs> เฮ้อกลับมาเหมือนเดิมเลย หน้าง่อยเรามาเลยนะฮะ อ้าวเฮ้ยตายยังนะ เป็นผีจะตายได้ไงเฮ้ย Jibanyan เป็นไรเปล่า ฮะมนุษย์กำลังคุยกับฉันอยู่อย่างนั้นเหรอเมียว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยแอมมี่หรือเปล่าไม่ใช่แอมมี่เหรอ อ๋อเงี้ยวไม่ใช่แอมมี่อ่ะ อย่าบอกนะว่า Jibanyan ก็ลืมความทรงจำน่ะ แอมมี่คือคนที่เลี้ยงฉันระหว่างที่ฉันยังมีชีวิตอยู่นะก็ถ้าใครยังไม่รู้นะฮะแอมมี่เป็นคนที่เลี้ยงเจ้า Jibanyan นะฮะตอนที่มันยังมีชีวิตอยู่ไปดูในภาคแรกเอานะฮะรู้สึกจะเป็นตอนที่2นะฮะ อ้าวแล้วทำไงให้ความทรงจำของนายกลับมาล่ะ ในวันนั้นฉันถูกรถชนตรงนี้แหละ คนที่ฉันรักมากบอกกับฉันว่า
I can't believe you let yourself get hit by a truck.
อะไร กัน นายโดนรถชนอย่างนั้นเหรอไม่น่าเชื่อเลย
You lame cat.
นายมันแมวงี่เง่าไร้ประโยชน์ โอ้โห เจ็บจึกถึงหัวใจโดนเจ้าของด่าว่าเป็นแมวงี่เง่าไร้ประโยชน์ แมวกากนะฮะโดนด่าว่าเป็นแมวกาก ทั้งที่โดนรถชน ก็เป็นเรื่องราวที่น่าเศร้า นายไม่ใช่แมวกากๆธรรมดานะ Jibanyan จำได้หรือเปล่าล่ะ ฉันจำได้นะ ฉันจำได้ว่านายน่ะฝึกฝนมามากมายฝึกฝนมาไม่รู้กี่รอบเพื่อพยายามสู้ กับรถทรัคที่ผ่านมาแต่ละวัน ไม่มีใครน่ะสามารถ ท้าแข่งกับรถได้ดีกว่านายอีกแล้ว เนี่ยฉันร้องไห้แล้วนะ เดี๋ยวก่อนนะฉันรู้สึกว่าฉันเคยผ่านเหตุการณ์นี้มาก่อนนี่นะ ก็แน่นอนสิ Jibanyan นายจำได้ไหมล่ะวันที่เราเป็นเพื่อนกันยังไงล่ะ เพื่อนเหรอ อือหือ ความทรงจำจงกลับมา <laughs> อือหือนั่นมันแสงเดิมกับที่ ฉันเจอมานี่นะ เฮ้ยโยไคเมโดเนี่ยเหรอนะ คือ ไออะไรเขาเรียก proof นะครับที่แสดงถึงสายสัมพันธ์ ของ Yo-Kai และมนุษย์ยังไงล่ะ เอาละทีนี้เธอก็สามารถเรียก Yo-Kai ได้เมื่อไหร่ก็ได้แล้วนะได้ เนี่ยนะฮะชื่อภาษาอังกฤษ
Busy right
ชื่อภาษาอังกฤษมันเป็น Jibanyan นะฮะต้องการจะตั้งชื่อให้ Jibanyan หรือเปล่าไม่ เงี้ยว Enchant Jibanyan เธอจำฉันได้แล้วใช่ไหมล่ะ แต่นี่มันน่าแปลกมากเลยนะทำไมอยู่ดีๆเราก็ลืมความทรงจำของเราล่ะ นั่นสินะ แต่ว่าฉันไม่ได้แค่ลืมความทรงจำหรอกนะ ฉันทำ Yo-Kai Watch ของฉันหายไปด้วยล่ะ เฮ้ย บางทีไอ้เจ้าลุงแก่ที่ขาย Yo-Kai Watch ให้ฉันเมื่อกี้น่ะอาจจะรู้อะไรบ้างก็ได้นะ อ้าวนั่นสิงั้นเรากลับไปที่ Memory Store ดีกว่า ไม่ได้หรอกนะฉันกำลังฝึกอยู่ เอ้ยเดี๋ยวก่อนสิแต่เราต้องอยู่ด้วยกันนะ ถ้านายอยากต้องการฉันแล้วก็แค่ใช้ Yo-Kai Watch เรียกฉันก็ได้นี่นะเฮ้ย เอาละ Enchant เราไปกันก่อนดีกว่านะ โอเคผมว่านะฮะ part นี้มันก็เล่นมันก็ cast มานานมากพอสมควรแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปคุยกับไอ้เจ้าปู่ที่ Memory Lane นะฮะไอ้ Memory Lane เหรอไอ้ Memory Store นะฮะ แล้วก็ถ้ามันยังมี cutscene หรือว่าให้ทำอะไรต่อจากนั้นเราจะค่อยตัดจบหลังจากนั้นนะฮะ พอผมรู้สึกว่า part นี้เนี่ย <sighs> โอเควิ่งต่อพอรู้สึกว่า part นี้เนี่ยมันเริ่มจะยาวแล้วนะฮะ part แรกของเราเป็น intro ที่ยาวมากพอสมควรนะ chapter 1เพราะว่าจริงๆแล้วนะผมกะจะทำเป็น1 chapter 1 ตอนนะครับเพราะว่าจะได้รีบๆเล่นนะเพราะว่าอีกไม่นานเนี่ย อีกไม่นาน Sun and Moon ก็จะออกแล้วนะฮะผมก็เลยอยากเล่นเกมนี้รีบเล่นเกมนี้ให้จบนะฮะ ก็ผมก็จะพยายาม enjoy เวลากับการเล่นเกมนี้นะฮะไม่ได้อยากจะอ้าวเดี๋ยวก่อนร้านหายไปแล้วผมก็นึงเดี๋ยวหลังก่อนที่เราจะไปในเรื่องต่อนะฮะขอพูดนิดนึงผมก็ไม่ได้อยากจะเล่นเกมนี้แบบรีบๆเล่นแบบส่งไปส่งไปนะเพราะผมรู้ว่าหลายๆคนชอบให้ผมอยากให้ผมเล่นเกมนี้มากนะฮะชอบดูเกมนี้มากๆก็นะฮะผมจะพยายาม enjoy เวลากับการเล่นเกมนี้ของผมนะฮะแต่ว่าผมก็ต้องรีบเล่นให้จบก่อน Sun and Moon ออกนะเพราะว่าพอ Sun and Moon ออกคราวนั้นเนี่ยผมจะไม่เล่นเกมอะไรเลยนอกจาก Sun and Moon นะครับผมก็ขอให้เข้าใจจุดๆนั้นกันด้วยนะฮะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนร้านหายไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ยอะไรกันฉันจำได้ว่าร้านอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ Whisper แล้วทำไมนาย ไปอยู่ในเครื่องชากาชาปองนั้นได้ล่ะ เอาเป็นว่าเรื่องมันยาวหน่อยนะ เฮ้ย นายบอกว่านายไม่รู้เรื่องซะมากกว่า เอาละดูเหมือนว่าเราไม่มีอะไรที่เราจะทำได้แล้วนะตอนนี้เอาเป็นว่ากลับบ้านกันไหมล่ะ โอเค กลับบ้านอีกเหรอ กลับบ้านก่อนก็ได้เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะฉันรู้สึกว่ามี Yo-Kai อยู่แถวๆนี้น่ะ ฮะนี่มึงจริงจังปะเนี่ย แน่นอนฉันไม่พลาดแน่นอนหรอกนะนี่คือสัญญาณเรดาร์ของฉัน ฮ่าไอ้เจ้างอยบนหัวนายนั่นนะคือเรดาร์น่ะ นี่ อยากจะบอกนี่นายจะหาว่าฉันดูไม่ดีหรือยังไงกันเนี่ยเอาล่ะไปดูกันเถอะ Investigate the trash ฮะ อันนี้เหรออ๋อไม่ต้องกดเข้าไปดูในถังขยะนะครับแล้วค่อย เลง Yo-Kai โอเคผมรู้ไม่ต้องสอน แล้วก่อน รู้สึกว่า cutscene นี้จะยาวไปละ นี่ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยอยู่ไหนอันนี้ไงอ๋อมันขยับได้เรื่อยๆนะฮะ อย่าวิ่งนะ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 อย่าวิ่งอย่าวิ่งเอ้ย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 เออเรียบร้อยเกือบตามไม่ทัน ฮ่า ตัวอะไรกันเนี่ยบรูชิโด เจอบรูชิโดนะฮะไปคุยกับบรูชิโดกัน ฉันคือบรูชิโด ฉันคือ นักรบ ผู้เดินทางเท้าแล้วก็เป็นนักรบแห่งการเช็ดถูแหละนะไม่ใช่นักรบเพื่อสงครามหรอก ดูเหมือนว่ามันเป็นคนทำความสะอาดแถวนี้แล้วนะ ก็ได้ข่าวมาว่ามี Yo-Kai ตัวนี้น่ะไปสิงแม่บ้านอยู่หลายคนมาเลยล่ะทำให้แม่บ้านเช็ดถูเช็ดถู การเป็นคนสะอาดมันไม่ดีหรือยังไงกัน นี่นายเป็นตัวร้ายใช่ไหมล่ะนายเป็นคนทิ้งขยะใช่ไหมล่ะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็นไว้คุยกันก่อนก็ได้ แน่นอนเลยนายเป็นคนทำให้ฉันต้องทำงานหนัก โหดูเหมือนว่าเราจะ <laughs> การเจรจาคงไม่เป็นผลแล้วล่ะนะ การเจรจาไม่เป็นผลแล้วให้ฉันทำยังไงดีล่ะ ก็ให้ใช้ Yo-Kai Watch ยังไงล่ะใช้ Yo-Kai เมโดเรียกเพื่อนมาสู้โอเค Jibanyan ขอร้องละ โอ้โหอย่างเท่เท่ไปแล้ว เท่ไปแล้ว
Come on out, my friend!
เอาเลย Jibanyan จงออก มา
Call in Jibanyan! Yokai Metal, do your thing!
โยไคเมโดจัดการเลย จัดการ มีท่าเต้นด้วยเว้ย ถ้าเรียกออกมามันจะน่ารักขนาดนี้ อลังการมากนะฮะ ตอนนี้ปาไปชั่วโมงนึงได้แล้วมึงเนี่ย แคสมาโคตรนานบอกเลย เนี่ยต้องการฉันหรือเปล่า อ้าวนายหลับอยู่อย่างนั้นเหรอ โอ้โห ก็ Yo-Kai แหละนะก่อนที่จะถูกเรียกมามันก็ใช้ชีวิตอย่างปกติ ถ้านายเรียกมาโดยไม่เตือนมันมันก็จะหลับอย่างนี้แหละ นี่ฉันก็มีชีวิตของฉันเหมือนกันนะเมียว เฮ้ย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 อย่าเพิ่งหลับดิ ฮ่ามันก็มันจะทำยังไงได้ล่ะมันเป็นแมวนะมันก็ขี้เกียจอยู่แล้ว นี่พวกนาย นี่เฮ้ยลืมเสียงแล้ว <laughs> ลืมเสียงมันไปแล้วเฮ้ยพวกนายนี่พวกนายจะเมินฉันขนาดนี้กันเลยอย่างนั้นเหรอ ไม่ได้เมินซะหน่อย เอาล่ะรู้สึกว่าเจ้าบรูชิโดมจะโกรธแล้วล่ะนะ ฮ่าฮ่าเดี๋ยวฉันจัดการเอง Yokai Butler Whisper เอาล่ะ Jibanyan ถ้านายสู้แล้วก็เดี๋ยวฉันจะเอา ช็อกโกแลตให้นายสนไหมล่ะ เฮ้ เอ็นแชจะซื้อนายให้นายอันหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนยังไม่ได้บอกเลย สู้ก็ได้นะเมียว เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิเฮ้ยให้ฉันเสียตังค์อีกแล้วอย่างนั้นเหรอ เอาล่ะฉันจะ ได้สู้ได้ละเหอะไอ้เหี้ยโอ้ยไม่ได้จะพูดคำหยาบนะแต่แม่ง คุยกันตั้งนานกว่าจะได้สู้ นะฮะ โอเค Jibanyan สู้มันเลย ใช้ท่าไม้ตายหมุน หมุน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  โอ้จะตายอยู่แล้ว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 ตีได้แล้วจะตายอยู่แล้ว เลือดแทบจะไม่เหลือแล้วนะฮะ เย่เรียบร้อยเกือบไม่รอด You won เฮ้ยเวล2แล้วครับผม และไอเวลที่ผ่านมานี่ก็หายไปกับความทรงจำหมดเลยใช่ไหม แหม น่าเห็นหรือเปล่าล่ะนั่นแหละพลังแห่งสายสัมพันธ์ล่ะ ก็ได้ฉันยอมเพื่อนเธอก็ได้ฉันแพ้แล้วล่ะ <laughs> นั่นเป็นการต่อสู้แห่งเพื่อนรักที่สวยงามมากเลยฮะสวยงามมากเหรอโอเคก็ได้แล้วแต่เลยแล้วแต่เลย เป็นเพื่อนกันละ ตึงตึงโตบราชิโด ต้องการตั้งชื่อเจ้าบราชิโดไหมไม่ละขอบคุณ แค่นี้ก็พอละ เอาละ Enchant ในฐานะที่เป็นผู้ช่วยนายแหละนะฉันก็รู้สึกภาคภูมิใจในตัวนายมากเลยล่ะนะเอาละได้เวลาไปหาเพื่อนเพิ่มแล้วล่ะ โอเคแล้วนะ Best place นี่รับนี่ไปจะได้เก็บเจ้า medallion ที่เพิ่มเพื่อนไว้นะฮะ เราเคยได้มาหมดแล้วไม่ใช่เหรอขอบคุณนะวิสเปอร์ เอาล่ะไว้เจอกัน ชักกะบูช เอาล่ะได้เวลากลับบ้านแล้วล่ะนะ เนี่ยช็อกโกแลตบาร์นะ Enchant อย่าลืมช็อกโกแลตที่สัญญากันไว้ล่ะ ใช่แล้วล่ะงั้นเรากลับบ้านไปพร้อมๆกันเลยนะ ออส เฮ้ยนั่นมันไอ้เจ้ามนุษย์ป้าแก่นี่ว่ะ แย่แล้วนะดูเหมือนว่าไอ้เจ้าเด็กนั่นมันได้ Yo-Kai Watch คืนมาแล้วล่ะนะ อะไรกันนี่ฉันคิดว่าเราเอา Yo-Kai Watch ไปแล้วนะ ดูเหมือนว่าเราต้องวางแผนใหม่ซะแล้วล่ะนะ โอเคในเวลากลับทัพและไปวางแผนใหม่ ชิคกี้ดูช